การเคลื่อนที่ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง คือสัตว์ที่ไม่มีแท่งกระดูกสันหลังสำหรับยึดติดให้เป็นส่วนเดียวกันของร่างกาย จะเป็นสัตว์ประเภทที่ไม่มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกอ่อนอยู่ภายในร่างกายค่ะ การเคลื่อนที่ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังสามารถรับรู้ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นได้ โดยมีระบบประสาทควบคุมการตอบสนอง เช่น ควบคุมการหดตัวของเนื้อเยื่อ หรือกล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ค่ะ วันนี้นะคะ เราได้มีตัวอย่างคร่าวๆ การเคลื่อนที่ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมาให้ดูด้วยค่ะ แมงกะพรุน แมงกะพรุนอาศัยอยู่ในน้ำ เคลื่อนที่โดยการใช้ของเหลวภายในลำตัว ซึ่งมีปริมาตรคงที่และอัดแน่น เรียกว่า Hydrostatic Skeleton ค่ะ ของเหลวในแมงกะพรุนนะคะ เรียกว่ามีโซเกียค่ะ ซึ่งล้อมรอบด้วยเนื้อเยื่อชั้นนอกจนถึงสุดขอบกระดิ่งค่ะ และเนื้อเยื่อชั้นใน ส่วนผนังลำตัวเมื่อมีเนื้อเยื่อหดตัวสลับกันทำให้เกิดแรงดันน้ำ ผลักแมงกะพรุนให้พุ่งไปในทิศทางตรงข้ามกับน้ำที่พ่นออกมาค่ะ หมึก หมึกเคลื่อนที่โดยการใช้โครงร่าง Hydrostatic Skeleton เช่นเดียวกับแมงกะพรุนเลยค่ะ การเคลื่อนที่เกิดจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวหดตัวบีบน้ำให้ออกจากลำตัวผ่านทางท่อน้ำนะคะ เรียกว่าไซฟอนค่ะ เกิดแรงดันน้ำทำให้ปลาหมึกพุ่งตัวไปในทิศทางตรงกันข้ามกับน้ำที่พ่นออกมาทำให้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วค่ะ ดาวทะเลนะคะ ดาวทะเลเคลื่อนที่โดยการใช้โครงร่าง Hydrostatic Skeleton เช่นกันค่ะ โดยจัดเรียงของเหลวเป็นระบบท่อน้ำภายในร่างกาย เมื่อน้ำจากภายนอกไหลเข้ามาทางมาดริโพไรต์นะคะ และไปตามแอมพูล่าค่ะ และไปตามท่อน้ำหรือ tube feet นะคะ ซึ่งปริมาณน้ำจะคงที่ค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อรอบแอมพูล่าหดตัว จะดันน้ำเข้าทางท่อ ทำให้เท้าท่อยืดออกไปแตะกับพื้นใต้น้ำ และกล้ามเนื้อรอบเท้าท่อจะหดตัวทำให้ดาวทะเลเคลื่อนที่ไปได้ค่ะ ไส้เดือนดินนะคะ ไส้เดือนดินนะคะจัดอยู่ในกลุ่มแอนนาลิดค่ะ มีลำตัวเป็นปล้อง มีโครงร่างแบบ Hydrostatic Skeleton เช่นกัน เคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อผนังลำตัว2ชุด คือกล้ามเนื้อวงและกล้ามเนื้อตามยาวค่ะ หดตัวสลับกัน เมื่อกล้ามเนื้อวงหดตัว กล้ามเนื้อตามยาวจะคลายตัวนะคะ และเมื่อกล้ามเนื้อตามยาวหดตัว กล้ามเนื้อวงก็จะคลายตัวค่ะ ทำให้ไส้เดือนตัวอ้วนและสั้นเข้า สลับกันไปตามเป็นระลอกคลื่นค่ะ ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวแบบเพอริสตัลซิสค่ะ เมื่อไส้เดือนดินเริ่มเคลื่อนที่ปล้องส่วนหัว และปล้องท้ายก่อนส่วนหางจะอ้วนและสั้น เดือยจะเกาะพื้นไว้ไม่ให้ลื่น ส่วนปล้องที่อยู่ด้านหลังส่วนหัวและปล้องส่วนหางจะเรียวและยาว จากนั้นปล้องส่วนหัวจะเรียวและยาวออก หัวจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และปล้องซึ่งอยู่ด้านหลังบริเวณหัวนะคะ กับปล้องบริเวณหางจะอ้วนและสั้นเข้าค่ะ และยึดพื้นที่ตรงนั้นไว้นะคะ ไม่ให้ลื่นค่ะ ส่วนหัวก็จะอ้วนและสั้น ใช้เดือยเกาะพื้นบริเวณถัดไป และส่วนท้ายนะคะ ก็จะหลุดจากพื้นดินที่เกาะ แมลง แมลงเป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งหุ้มค่ะ อาศัยโครงร่างภายนอกเรียกว่า เอ็กโซสเกลิตันค่ะ ซึ่งเป็นสารพวกไคติน ทำหน้าที่เป็นข้อต่อยึดกับกล้ามเนื้อภายในลำตัว เมื่อกล้ามเนื้อสองมัดทำงานตรงข้ามกัน หรือแอนตาโกนิสต์ จะทำให้โครงร่างเคลื่อนไหว ทำให้เกิดการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ค่ะ ตั๊กแตนนะคะ เมื่อตั๊กแตนอยู่ในท่านั่งพร้อมที่จะกระโดด กล้ามเนื้อเฟล็กเซอร์ ซึ่งอยู่ด้านบนของขาส่วนบนจะหดตัว ขณะที่กล้ามเนื้อเอ็กเทนเซอร์จะคลายตัวดึงเอาขาหลังเข้ามา เมื่อดีดขาล่างออก กล้ามเนื้อเอ็กเทนเซอร์จะหดตัวและกล้ามเนื้อเฟล็กเซอร์จะคลายตัวค่ะ โดยมีข้อต่อระหว่างขาส่วนบนและขาส่วนล่างเป็นจุดหมุน หรือฟัลครัมค่ะ แมลงมีปีกนะคะ การยกปีกขึ้นลงหรือการบินของแมลง ใช้หลักการทำงานของกล้ามเนื้อเช่นเดียวกับการกระโดดของตั๊กแตนเลยค่ะ คือการทำงานตรงข้ามกันหรือแอนตาโกนิสต์ของกล้ามเนื้อสองมัด คือกล้ามเนื้อเปลือกหุ้มบริเวณส่วนอก กล้ามเนื้อตามยาวที่ยึดติดอยู่กับปีก เมื่อกล้ามเนื้อเปลือกหุ้มบริเวณอกหดตัวกล้ามเนื้อตามยาวจะคลายตัวค่ะ จะกดเปลือกหุ้มบริเวณอกให้เลื่อนลงยกปีกขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อเปลือกหุ้มบริเวณอก คลายตัวกล้ามเนื้อตามยาวนะคะ ก็จะหดตัว จะทำให้เปลือกหุ้มบริเวณอกเลื่อนขึ้น กดปีกลงสลับกันไปมาค่ะทำให้แมลงนะคะ ขยับปีกได้ แล้วก็บินได้นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้รับรู้สาระกันไหมเอ่ย แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ